สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มจะมาทำนายนะคะดวงให้กับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่ตัวตนของชาววันจันทร์นะคะ ก็คือ The World นะคะโอ้โหไพ่ใบที่สอง คนวันจันทร์นะคะตัวตนของคุณนะคะหรือว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะกับคุณในระยะนี้นะคะมีอะไรบ้าง นะคะอุ้มก็จะบอกในช่วงตุลาคมนะคะดวงความรักของคุณไพ่ตัวตนของคุณนะคะเป็นอย่างไรบ้าง คือไพ่ตัวตนของชาว วันจันทร์นะคะเดือนตุลาก็จะเป็นไพ่ The World นะคะ The World ก็หมายความว่าคุณน่าจะกำลังคิด จะทำสิ่งใหม่ๆ หรือกำลังเปิดร้านใหม่ เปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ อะไรก็ได้ค่ะที่เกี่ยวกับสิ่งใหม่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าก็เป็นได้นะคะ และอาจจะมีการปรับความเข้าใจ อาจจะมีการติดต่อกับคนที่ต่างชาติต่างภาษา หรือว่ามันต้องเขาเรียกว่าคุยกันที่แบบไม่ค่อยเข้าใจอ่ะหรือว่าคุณเป็นคนที่คุยอะไรแล้วคนอื่นไม่ค่อยเข้าใจ คุณเป็นคนที่ติดต่อเจรจา น่าจะเป็นคนช่างพูดนะคะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าอาจจะรวมไปถึงเรื่องของการ move on เป็นวงกลมก็เป็นได้ หรือคุณอยากจะกลับไปคืนดีกับใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ ความคิดเนี่ยมันวนเวียนอยู่เกี่ยวเรื่องของการคืนดีอยู่ตลอดเวลานะคะชาว คนที่เกิดวันจันทร์ และไพ่ทั่วๆไปเนี่ยมันหมายความว่าคุณนะคะน่าจะมี passion ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนะคะความรักความคิดถึงนะคะกับใครบางคน ความรักความรู้สึกของคุณนะที่นี้มีผู้หญิงอยู่สองคนนะคะคุณมี passion กับผู้หญิงที่มีความมั่นคงทางการเงินมากๆ คนคนนี้นะคะน่าจะสนับสนุนคุณนะคะเรื่องของการเงินอาชีพลาภยศชื่อเสียง แต่ว่ามีการ move on กันเกิดขึ้นนะคะส่วนอีกคนนึงคุณมี passion กับคนที่เป็นครอบครัว ซึ่งเป็นคนที่มี sixth sense มีความมั่นคงกับคุณรักคุณมาก มีความมั่นคงในที่นี้ก็คือมีความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะมีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัว แล้วก็จับผิดเก่ง sixth sense ดีนะคะ มันมีปัญหากันระหว่างครอบครัว อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเป็นหลักนะคะ ก็เลยทำให้นะคะคุณนะคะได้มา พบมาพูดมาคุยกับอีกคนนึงซึ่ง เนี่ยค่ะเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ คนที่ช่วยเหลือคุณได้นะคะด้วยตัวคุณเองเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณลำบากมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานต้องต่อสู้มีอุปสรรคนะคะ เขาเรียกว่าต้องฝ่าฟันเรียกว่าในที่ทำงานคุณน่าจะมีความขัดแย้งเริ่มมีปัญหาก็เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่อารมณ์สูงตัดสินใจง่ายคำพูดปากไวนะคะหรือเป็นคนที่เด็ดขาดหรือว่าดุนั่นเองนะคะก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยลงรอยกับใครสักเท่าไหร่นะคะ คุณคิดว่านะคะคนทั้งคู่นะคะเป็นคนดี คุณอยากจะกลับไปคืนดีแต่ว่าอุปสรรคมันเยอะหรือว่าจะประคองความรักเข้าไปไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงินนะคะ มันมีอุปสรรคทั้งซ้ายทั้งขวาเลยคุณอยากจะ move on แต่ก็ move on ไม่ได้นะคะเพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณตัดใจไม่ได้เดินออกมาแล้วมีปัญหากันแล้วอุปสรรคที่จะเดินต่อก็ยากแต่คุณอยากจะกลับไปนะคุณอยากจะไป กลับไปคุยกลับไปปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะคุณคิดว่าเฮ้ยเขาเป็นคนดีนะอะไรประมาณนี้ค่ะ ดูซิสรุปแล้วคือยังไงนะคะ นอกจากเขาเป็นคนดีแล้วเนี่ยมันยังคงมีความรักนะคะอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณค่อนข้างจะหนักใจกับตัวเลือกนั่นหมายความว่าคนที่คุณรักนะคะน่าจะเป็นคนนี้นะคะรักแล้วก็เป็นตัวเลือกนะคะเป็นตัวเลือกคุณอยากจะให้มีปาฏิหาริย์นะคะหรือว่าพยายามที่จะแก้ไขหรือพยายามที่จะวนกลับมาน่าจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของการเงินนะคะคุณคิดว่าเขาช่วยเหลือคุณได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานอะไรต่างๆเขาคือคุณยังต้องติดต่อเขายังช่วยเหลือเรื่องการงานพอไม่มีเขาหรือว่าคุณ move on ออกมาแล้วเนี่ยอุปสรรคมันเยอะนะคะก็คือคุณต้องแบกรับในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะที่มันเคยเจริญรุ่งเรืองคุณรู้สึกหนักใจแล้วก็ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยต่อไปอ่ะคุณจะสามารถที่จะดำเนินต่อไปได้โดยที่ไม่มีคนคนนี้ช่วยเหลือหรือเปล่าซึ่งคนคนนี้ก็เป็นตัวเลือกนะคะหรือว่าเป็นคนในที่ทำงานหรือว่ามีหน้าที่การเงินที่ดีมีศักยภาพในการหนุนนำส่วนอีกคนนึงก็เป็นครอบครัวนะคะแต่สิ่งที่คุณอยากจะ วนกลับไปน่าจะเป็นตัวเลือกนะคะเพราะว่าคุณรักเขามากนะคะ ช่วงเดือนตุลาคมนะคะก็ยังเป็นช่วงที่คุณกำลังหาทางพยายามที่จะไปคืนดีเนี่ยต้องการส่งข้อความมากๆต้องการให้หน้าที่การงานนะคะเจริญเติบโตนะคะก็เลยจำเป็นมากๆเลยนะคะที่จะสู้ต่อและอีกอย่างหนึ่งคุณยังมี เขาเรียกว่า ยังพิศวาส ยังรู้สึกเสน่หายังรู้สึกหลงไหลในตัวเขาอยู่คุณอยากขอโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นณตอนนี้คุณอยากปรับความเข้าใจถามว่าจะเลิกกันไหมมันเลิกกันไม่ขาดหรอกค่ะเพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณน่ะมันเป็นไพ่อันนี้แต่พอหลังจากที่กลับเข้ามาแล้วติดต่อไปแล้วนะคะอาจจะนะคะมีการเดินทาง นะคะเดินทางออกไปทำงานแล้วก็ยังคงเฝ้ารอนะคะที่จะกลับคืนมา แสดงว่ากลับมาคืนดีกันแล้วนะคะแล้วก็ได้รับโอกาสแล้วก็ยังคงมีปัญหาเรื่องของการทิ้งเทก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณไปทำงานนะคะออกนอกพื้นที่ไปไกลนะคะก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าคุณได้ละเลยนะคะเลยทำให้เหมือนกับรอคอยอ่ะเขารอคอย คุณก็นั่งมองความรักเพราะคุณคิดว่าเขารักคุณอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วหลังจากนี้เขาจะทำเป็นเฉยเมยเขาจะเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะและคุณก็จะต้องทะเลาะกัน นั่นหมายความว่าความรักของคุณน่ะพอดีแล้วก็เลิกนะคะพอเลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยความรู้สึกของคุณคุณคิดว่าเขารักคุณไงคุณก็จะกลับมาเพื่อที่จะ กลับมาทบทวนแล้วก็กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกนะคะชาววันจันทร์นะคะดวงทั่วๆไปของคุณเป็นแบบนี้นะคะความรู้สึกนึกคิดของคุณคุณอาจจะวนกลับไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่ทำงานนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของคนรักคู่ครองก็แล้วแต่คุณต้องการวนกลับไปต้องการปรับความเข้าใจต้องการเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่จะเป็นสิ่งเก่าก็ได้จะเป็นสิ่งใหม่ก็ได้นะคะวันนี้นะคะอุ้มก็ทำนายดวงให้กับชาววันจันทร์แค่นี้ก่อนนะคะยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะติดตามในทุกๆคำทำนายของอุ้มนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ